ชนะ 9 เกมจาก 10 นัด เป็นการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดในลีกสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรอาร์เซนอลแม้ว่าเกมจะไม่ดีแต่นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการครับกับ 3 คะแนนในวันที่อะไรก็ไม่สมควรที่จะได้ 3 คะแนน บทสรุปสั้นๆ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้คำว่า โอ้โห เอาตัวรอดไปได้แบบหวุดหวิดเลยนะครับ ในการคุยกันหลังเกมวันนี้ครับ ในเกมที่อาร์เซนอลเก็บ 3 คะแนนในการบุกไปเยือนเอลแลนด์โรดของลีดส์ยูไนเต็ดมาได้หวุดหวิดเลยนะครับ 1-0 ประตูชัยของบุคโยซาก้าก็ถ้าเกิดดูภาพรวมนะครับอาร์เซนอล 11 คนแรกในการจัดมาในเกมนัดนี้เนี่ยก็ข่าวดีครับก็คือกาเบรียลเชซุสฟิตพอที่จะออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรกได้ ในขณะที่ตำแหน่งอื่นๆนั้นเนี่ยก็เป็นแค่แบ็กซ้ายแหละครับที่สุดท้ายแล้วโทมิยาสึเองก็ถือว่าตอนนี้ก็น่าจะต้องใช้คำว่าเขาเป็นแบ็กซ้ายสำรองคนแรกนะครับต่อจากซินเชนโกเพราะนี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่เลือกเอาโทมิยาสึไปเล่นแบ็กซ้ายนะครับที่เหลือก็เป็นชุดเดิมของอาร์เซนอลที่เราคุ้นเคยเลยครับเบนไวท์กาเบรียล ทางด้านของซาลิบาตรงกลางปาเตชาก้าโอเดกาดบุกโยซาก้าเล่นร่วมกับเชซุสแล้วก็รวมไปถึง กาเบรียลมาติเนลลี่มาเจอกับลีดส์อย่างที่ผมบอกไปในช่วงคุยกันก่อนเกมนะครับว่าไม่ง่ายเลยครับการเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดของเจสซี่มาร์ชเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ มีวิธีการเล่นหลากหลายครับความขยันเกม pressing บทจะ press แบบดุดันก็ทำได้ดีแล้ววิ่งทุกคนแล้วก็ผู้เล่นทักษะดีด้วยนะครับทำให้อาร์เซนอลเองก็เจอกับความยากลำบากจริงๆนะครับในการเจอกับทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดในเกมนี้เนี่ยถ้าใครได้ชมต้องใช้คำว่าโอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องแน่นอนนะครับแฟนของอาร์เซนอลโอเคแหละในช่วงแรกลีดส์เองก็มีจังหวะเข้าทำที่ก็ต้องใช้คำว่าหวือหวาใช้ได้แต่ว่าความผิดพลาดของลีดส์ยูไนเต็ดสิ่งที่มันเกิดขึ้น ต้องชมอาร์เซนอลด้วยครับบุกโยซาก้าประสานงานกับโอเดกาดต้องชมเบนไวท์ด้วยแหละในจังหวะที่ได้ประตูนำ 1-0 นะครับพอได้บอลกลับมาเบนไวท์ก็ปรีขึ้นมาเพื่อที่จะทำสถานการณ์ overload หรือว่าทำให้จำนวนผู้เล่นบริเวณนั้นของอาร์เซนอลมีมากกว่าแล้วบุกโยซาก้าก็ยิงได้เฉียบขาดด้วยนะครับเลือกมุมบนเล่นเอาเมริเย่นั่นเรียกได้ว่างงไปเลย ก็เป็นประตูขึ้นนำของอาร์เซนอลพอนำอาร์เซนอลเนี่ยทุกอย่างก็ดูเหมือนว่า มันจะทำให้ลีดส์ยูไนเต็ดยิ่งเล่นยิ่งคึกแล้วอาร์เซนอลก็ดูจะ drop ลงไปโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับครึ่งเวลาหลังต้องยอมรับเลยว่าเป็นครึ่งของลีดส์อาร์เซนอลในเจียนอยู่เจียนไปหลายต่อหลายครั้งจุดโทษโดนแล้วยังรอดอีกนะครับโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงความจริงแพทริกแบมฟอร์ดเป็นคนที่ยิงจุดโทษได้เฉียบขาดมากๆคนหนึ่งนะครับเขายิงจุดโทษเข้ามาทั้งหมด18 ลูกติดต่อกันแล้วแต่ก็มาพลาดในเกมเจอกับอาร์เซนอลนี่คือเรื่องที่เป็น เรียกว่าดวงดีของอาร์เซนอลแหละพูดกันตรงๆได้เลยคนอย่างแบมฟอร์ดมาพลาดในเกมเจอกับอาร์เซนอลได้แล้วก็จังหวะอีกหลายๆจังหวะที่ ทั้งเกมรับอาร์เซน่อลมีข้อผิดพลาดทำให้ลีดส์ฉกฉวยโอกาสไปลุ้นประตูได้ แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูได้ นี่เป็นความแตกต่างกันอีกอย่างนึงนะครับของลีดส์กับอาร์เซน่อลพอลีดส์พลาดปุ๊บอาร์เซน่อลฉกฉวยโอกาสนั้นเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นประตูได้ แต่พออาร์เซน่อลพลาดเนี่ยลีดส์เอง กลับฉกฉวยโอกาสที่อาร์เซน่อลพลาดเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ เกมแบบนี้นี่ฟุตบอลนี่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าบอกว่ามันเป็นเกมที่เล่น ไม่ดีที่สุดของอาร์เซน่อลนัดหนึ่งตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาผมก็ใช้คำนี้ได้เลยนะครับ แม้ว่าเกมที่อาร์เซน่อลแพ้ โดยเฉพาะการแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นน่ะอาร์เซน่อลยังดูเล่นได้ดีกว่านี้ แต่พอมาเกมนี้มาเจอฟุตบอลของลีดส์ยูไนเต็ดวิ่งเข้าใส่บทเข้าใส่เล่นงานเนี่ยก็ทำให้อาร์เซน่อลดูมีจังหวะหลาย ๆ ลูกที่พลาดไปเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ให้เครดิตกับอาร์เซน่อลไม่ได้เลย ก็คงจะเป็นเรื่องของ บางจังหวะที่โดนกดดันโดนบี้ ก็ยังช่วยกันมีสมาธิมีจังหวะนู่นจังหวะนี่ที่ก็สามารถที่จะ ผมใช้คำว่าผ่านช่วงวิกฤตผ่านช่วงคับขันมาด้วยกันได้นะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่อย่างน้อยมันก็ยังมีจุดบวกจุดที่ชมได้ว่าโอเคแหละคุณอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น แต่การพยายามสอดซ้อนกันการพยายามคุมสติไม่ให้มันเตลิดไปมากกว่านี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นมุมที่มองได้เป็นมุมบวกเล็กๆนะครับของเกมอาร์เซน่อลนั่นคือเกมที่ก็ต้องใช้คำว่ารอดแบบหวุดหวิดจริงๆนะครับอาร์เซน่อลกับ 3 คะแนนที่ได้มา แต่มันเป็น 3 คะแนนที่มีค่ามากๆ ฟุตบอลเนี่ยบางทีเกมแบบนี้หลายๆ คนไม่อยากให้เกิดหรอกคือเกมที่เล่นไม่ดี แต่ถ้าเกิดเล่นไม่ดีแล้วมันได้ 3 คะแนนได้ผลการแข่งขันที่ต้องการนี่คือเป็นอะไรที่ perfect มากๆนะครับถ้าดูสถิติต่างๆนะครับเดี๋ยวที่ผมเกริ่นไปในช่วงแรก ทีมอย่างสเปอร์อาจจะเป็นทีมที่ถ้านับเฉพาะพรีเมียร์ลีกพวกเขาออกสตาร์ท 10 เกมแรกได้ดีที่สุดในการเล่นพรีเมียร์ลีกแต่อาร์เซน่อลยิ่งกว่านั้นนะครับ การชนะ 9 จาก 10 เกมแรกของอาร์เซน่อลไม่เคยทำได้เลยนะครับในประวัติศาสตร์การเล่นลีกสูงสุดนะครับนี่เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์อาร์เซน่อลเลยนะในการออกสตาร์ท 10 เกมแรกชนะถึง 9 เกมนะครับถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในการออกสตาร์ทภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องน่าภูมิใจของอาร์เซน่อลคือ 10 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอย่าว่าแต่ในพรีเมียร์ลีกนะครับใน ฟุตบอลลีกของอังกฤษเนี่ยตั้งแต่พรีเมียร์ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพดิวิชั่น1ลีกวันลีก2เนี่ยไม่มีทีมไหนเลยนะครับที่ 10 นัดแรกยิงประตูได้ทุกนัดแบบที่อาร์เซน่อลทำได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันก็แสดงให้เห็นว่าเกมรุกของอาร์เซน่อลดีมาก แล้วก็เป็นทีมที่สม่ำเสมอที่สุดในพรีเมียร์ลีกแม้ว่าใช้คำนี้นะครับ แม้ว่าครึ่งหลังของอาร์เซน่อลในการที่จะเล่นกับลีดส์เนี่ยโอ้โหโดนลีดส์บดซะยิงไม่เข้ากรอบเลยโอกาสยิงแค่2ครั้งยิงไม่เข้ากรอบเลยก็ตามนะแต่ว่าถ้าดูภาพรวมมันก็ยังเป็นสถิติที่เป็นบวกอยู่นะครับอาร์เซน่อลถ้าดูตอนนี้แน่นอนแหละการชนะ9เกมเป็นจ่าฝูงแล้วโปรแกรมก็ต้องใช้คำว่าค่อนข้างที่จะเอื้อต่อพวกเขานะครับอาร์เซน่อลกลางสัปดาห์จะไม่มีลงสนามในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าจะได้โฟกัสกับเกมยูโรปาลีกที่เจอกับ PSV ไอโฮเฟนทีมแกร่งของฮอลแลนด์แล้วก็น่าจะเป็นทีมที่เบียดเข้ารอบกับอาร์เซนอลได้เต็มๆนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าในเกมพรีเมียร์ลีกถามว่าการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันก็ไม่ใช่งานที่หนักอะไรสำหรับ อาร์เซนอลแล้วมาเจอกับ PSV อีก1นัดแล้วก็พรีเมียร์ลีกต่อด้วยเกมเจอกับฟอเรสต์ถือว่าการเจอกับ PSV กับอีกหนึ่งรายการที่อาร์เซนอลก็จำเป็นที่ต้องจบแชมป์กลุ่มให้ได้เพื่อจะอย่างน้อยหนีทีมที่ตกลงมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก็ถือว่าเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมอาร์เซนอลสามารถเอาจริงเอาจังในฟุตบอลยูโรปาลีกได้แล้วก็สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ก็อย่างที่ว่าแหละครับถ้าเกิดคุณไปเจอกับทีมแกร่งในช่วงสุดสัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ห่วงหน้าพะวงหลังพอโปรแกรมมันไม่ได้ยากมากนักก็น่าจะทำให้โฟกัสได้เต็มๆกับฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับก็ยังคงเดินหน้าเก็บ3คะแนนยังคงสร้างความสุขให้แฟนบอลต่อไปแล้วประเด็นทีมอย่างแมนซิตี้ต้องขอบคุณลิเวอร์พูลด้วยที่ก็ พลาดให้นะครับโดนลิเวอร์พูลชนะทำให้ความห่างของแมนซิตี้เราหนีออกไปอีกนะครับระยะยาวเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าตอนนี้โฟกัสไปทีละเกมโฟกัสไปทีละแมตช์กลางสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อกับการลุ้นกับ PSV ไอโฮเฟนทีมแกร่งอีกทีมหนึ่งเหมือนกันกับอีกหนึ่งรายการอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ต้องทำให้ได้เหมือนกันเพราะอย่างน้อยยูโรปาลีกก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งถ้วยที่เพื่อเหลือเพื่อขาดกับการได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้านะครับนั่นคือภาพรวมครับของอาร์เซนอลที่เอามาพูดถึงในเกมที่เฉือนเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปได้1-0นะครับก็อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยนะครับอาร์เซนอลเราจะมีให้ติดตามกันทั้งก่อนเกมทั้งหลังเกมรวมไปถึงคุยกันหลังเกมเรื่องราวของทีมอื่นๆที่น่าสนใจในแต่ละสัปดาห์แล้วก็แน่นอนทีเด็ด77ดาวนะครับติดตามได้ทางช่อง wowfootball แห่งนี้วันนี้ผมวาวจารุวัฒน์ลาไปแล้วสวัสดีครับ